สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูตูนอีกครั้งนะคะในรายวิชาชีววิทยาค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมสัตว์ค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของประเภทของพฤติกรรมค่ะสัตว์นะคะจะมีการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะทั้งภายในและภายนอกร่างกายนะคะซึ่งเป็นนกลไกหนึ่งในการรักษาดุลยภาพของร่างกายนะคะเราจะเรียกการตอบสนองเหล่านั้นว่าพฤติกรรมค่ะโดยพฤติกรรมนะคะจะเป็นกิริยาอาการที่แสดงออกของสิ่งมีชีวิตเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นค่ะทั้งสิ่งเร้าภายนอกไม่ว่าจะเป็นแสงเสียงและสิ่งเร้าภายในเช่นความหิวความกระหายนะคะซึ่งการแสดงพฤติกรรมนะคะจะเกิดจากการทำงานร่วมกันของพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมค่ะเรามาดูกลไกการเกิดพฤติกรรมกันนะคะ กลไกการเกิดพฤติกรรมนะคะจะประกอบด้วยสามส่วนหลักค่ะนั่นก็คือหน่วยรับความรู้สึกระบบประสาทและหน่วยปฏิบัติงานค่ะ เมื่อมีสิ่งเร้าภายในหรือสิ่งเร้าภายนอกนะคะเข้ามากระตุ้นหน่วยรับความรู้สึกนะคะหน่วยรับความรู้สึกก็จะส่งต่อไปให้ระบบประสาทส่วนกลางค่ะหลังจากนั้นระบบประสาทส่วนกลางนะคะก็จะส่งไปหาหน่วยปฏิบัติการและก่อให้เกิดเป็นพฤติกรรมขึ้นมาค่ะการศึกษาพฤติกรรมของสัตว์นะคะจะเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมค่ะรวมไปถึงพื้นฐานทางสรีรวิทยาที่มีผลต่อการแสดงพฤติกรรมนะคะโดยการศึกษาพฤติกรรมนะคะจะมีอยู่สองวิธีค่ะนั่นก็คือ หนึ่ง วิธีการทางสรีรวิทยาค่ะเป็นการศึกษาเพื่ออธิบายพฤติกรรมที่แสดงออกในรูปของกลไกการทำงานของระบบต่างๆของร่างกายนะคะที่ควบคุมโดยระบบประสาทค่ะและสอง วิธีการทางจิตวิทยานะคะจะเป็นการศึกษาผลของปัจจัยต่างๆทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในที่มีผลต่อการพัฒนาและการแสดงพฤติกรรมค่ะต่อไปเรามาดูหัวข้อประเภทพฤติกรรมสัตว์นะคะ การแสดงออกของพฤติกรรมเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะนั่นก็คือพฤติกรรมที่เป็นมาแต่กำเนิดนะคะและพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ค่ะเรามาดูพฤติกรรมแรกกันนะคะพฤติกรรมแรกก็คือพฤติกรรมที่เป็นมาแต่กำเนิดนะคะจะเป็นพฤติกรรมง่ายๆค่ะที่ถูกควบคุมโดยหน่วยทางพันธุกรรมทั้งหมดโดยไม่ต้องผ่านการเรียนรู้นะคะและเป็นลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิตที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าชนิดใดชนิดหนึ่งค่ะจะมีแบบแผนที่แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยพฤติกรรมที่เป็นมาแต่กำเนิดนะคะ จะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยๆได้ดังนี้ค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือ orientation นะคะ orientation เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางกายภาพค่ะทำให้เกิดการวางตัวที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้นๆค่ะ ซึ่งพฤติกรรมรูปแบบนี้นะคะจะพบได้ในพวกโปรโตซัวและสัตว์บางชนิดค่ะ เช่นการว่ายน้ำของปลาในลักษณะที่หลังตั้งฉากกับแสงอาทิตย์นะคะ เพื่อหลบเลี่ยงศัตรูที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าค่ะ โดย orientation นะคะจะแบ่งย่อยออกอีกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือ kinesis ค่ะ kinesis นะคะจะเป็นพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบมีทิศทางไม่แน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะพบได้ในสิ่งมีชีวิตที่มีหน่วยรับความรู้สึกไม่เจริญนะคะ เช่นพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ เนื่องจากระบบประสาทยังไม่เจริญ และหน่วยรับความรู้สึกยังมีประสิทธิภาพไม่ดีพอที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่อยู่ไกล จึงตอบสนองจากสิ่งเร้าที่อยู่ใกล้เท่านั้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การเคลื่อนที่ของแมลงสาบในที่โล่งแจ้ง การเคลื่อนที่ของพารามิเซียมหนีอุณหภูมิสูงๆ และการเคลื่อนที่ของพารามิเซียมหนีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ Orientation อีกหนึ่งประเภทนะคะ นั่นก็คือ Taxis ค่ะ Taxis นะคะจะเป็นพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบมีทิศทางที่แน่นอนค่ะ จะพบได้ในสิ่งมีชีวิตที่มีหน่วยรับความรู้สึกเจริญดีนะคะ สามารถรับรู้สิ่งเร้าที่อยู่ในระยะไกลได้นะคะ เช่น การเคลื่อนที่ของพลานาเลีย ผีเสื้อกลางคืน และแมลงเม่าเข้าหาแสงนะคะ การเคลื่อนที่ของค้างคาวเข้าหาอาหารตามเสียงสะท้อน และการเคลื่อนที่ของแมลงหวี่เข้าหาผลไม้สุกค่ะ พฤติกรรมตัวต่อไปนะคะก็คือ reflex ค่ะ reflex จะเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการทำงานของระบบประสาทที่อยู่นอกอำนาจจิตใจนะคะ โดยจะมีการส่งกระแสประสาทไปยังหน่วยปฏิบัติงานให้มีการแสดงออกอย่างฉับพลันค่ะ และเป็นพฤติกรรมการเคลื่อนไหวเพื่อหลีกเลี่ยงสภาพที่ไม่เหมาะสมค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่า Fixed Action Pattern ค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากพันธุกรรมนะคะ มีแบบแผนแสดงพฤติกรรมที่แน่นอนค่ะ เป็นลักษณะที่จำเพาะของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ การดูดนมของทารกนะคะ โดยมีความหิวเป็นสิ่งเร้า เมื่อปากสัมผัสกับหัวนมก็จะกระตุ้นให้ดูดนมนะคะ และกระตุ้นให้กลืนนมซึ่งเป็นปฏิกิริยารีเฟกแต่เมื่อยังไม่อิ่มนะคะ ก็จะกระตุ้นให้ดูดนมต่อไปจนกว่าจะอิ่มนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือการสร้างรังของนกค่ะ พฤติกรรมประเภทต่อไปนะคะ ก็คือพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ของสัตว์นะคะ ซึ่งเกิดจากวุฒิภาวะและการมีประสบการณ์ร่วมกันค่ะ โดยการแสดงออกของพฤติกรรมนั้นนะคะ จะมียีนเป็นตัวควบคุมค่ะ แต่การพัฒนาให้เกิดความชำนาญนะคะ จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้รับระหว่างการเจริญเติบโตค่ะ ซึ่งพฤติกรรมการเรียนรู้นะคะ ส่วนใหญ่จะพบในสัตว์ชั้นสูงค่ะ ที่มีระบบประสาทเจริญดี โดยเฉพาะมนุษย์นะคะ ก็จะมีพฤติกรรมการเรียนรู้ดีกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ เนื่องจากมีสมองส่วนเซรีบัมเจริญดีมากนะคะ ซึ่งสมองส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมความจำและสติปัญญาค่ะ รวมทั้งนะคะ มนุษย์ยังมีการฝึกฝนและการเรียนรู้มาก่อนนะคะ แต่ในสัตว์ชั้นต่ำบางชนิดนะคะ ก็สามารถแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมาได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้พฤติกรรมแรกกันนะคะ นั่นก็คือ habituation ค่ะ จะเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้รูปแบบที่ง่ายที่สุดค่ะ จะอาศัยการจดจำหรือการกระตุ้นซ้ำๆจากสิ่งเร้าที่ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ซึ่งสัตว์จะลดและหยุดตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไม่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ จะหันหัวไปในทิศทางที่เกิดเสียงดังในช่วงแรกๆเท่านั้นนะคะ หรือสัตว์ในสวนสัตว์ค่ะ จะไม่ตกใจกลัวนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์ค่ะ พฤติกรรมต่อไปนะคะ ก็คือการฝังใจนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ใช้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าในช่วงแรกของชีวิต โดยการจดจำสิ่งเร้าต่างๆนะคะ แต่เมื่อผ่านช่วงระยะเวลาหนึ่ง สัตว์จะไม่แสดงพฤติกรรมนั้นอีกค่ะ ตัวอย่างเช่น ลูกเป็ดว่ายน้ำตามแม่เป็ดนะคะ หรือจะเป็นการว่ายทวนน้ำนะคะ กลับไปวางไข่ในบริเวณเดิมที่ฟักออกมาจากไข่ของปลาแซลมอนค่ะ พฤติกรรมต่อไปนะคะ นั่นก็คือการเชื่อมโยงค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือการลองผิดลองถูกค่ะ การลองผิดลองถูกนะคะ จะเป็นพฤติกรรมที่สัตว์แสดงออกนะคะ โดยมีการทดลองพฤติกรรม หากทดลองพฤติกรรมแล้วเป็นผลดีก็จะตอบสนองต่อนะคะ แต่หากทดลองแล้วเป็นผลเสียก็จะหยุดตอบสนองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การเคลื่อนที่ของไส้เดือนดินในกล่องพลาสติกรูปตัวทีค่ะ หรือจะเป็นการเดินหาอาหารของหนูตามเส้นทางต่างๆค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือการมีเงื่อนไขค่ะ เป็นพฤติกรรมที่สัตว์ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มีเงื่อนไขนะคะ นั่นก็คือสิ่งเร้าไม่แท้จริงนะคะ เช่นเดียวกับสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขหรือที่เราเรียกว่าสิ่งเร้าแท้จริงค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การให้อาหารสุนัขพร้อมกับการสั่นกระดิ่งค่ะ การฝึกสัตว์ในโรงละครสัตว์ หรือจะเป็นการฝึกสุนัขตำรวจค่ะ พฤติกรรมสุดท้ายนะคะสำหรับพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะ นั่นก็คือการใช้เหตุผลค่ะ เป็นพฤติกรรมการตอบสนองของสัตว์นะคะ ที่ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาค่ะ โดยสัตว์จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้อย่างถูกต้องนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรก โดยไม่ต้องมีการลองผิดลองถูกค่ะ จะพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะในมนุษย์ค่ะ เนื่องจากมีสมองส่วนเซรีบัมเจริญกว่าสัตว์กลุ่มอื่นๆค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ชิมแปนซีค่ะ ใช้ไม้เขี่ยแมลงที่อยู่ในรูมาเป็นอาหารค่ะ สำหรับเนื้อหาเรื่อง พฤติกรรมของสัตว์ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแนวข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันค่ะ จากโจทย์เขาถามว่าการที่พ่อแม่กล่าวชมหรือให้รางวัลเมื่อลูกๆทำถูกต้อง และว่ากล่าวตักเตือนหรือทำโทษเมื่อทำผิด เป็นการสอนลูกๆให้เรียนรู้แบบใดนะคะ ข้อกอไก่คือ reasoning ค่ะ คอไข่ imprinting คอควาย habituation งองู conditioning และจอจาน trial and error นะคะ เรามาไล่ดูกันทีละข้อนะคะ reasoning นะคะก็คือการใช้เหตุผลนะคะ โดยจะใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดออกไปได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อขอไข่คือ imprinting imprinting คือการฝังใจนะคะ ซึ่งสัตว์จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าในช่วงแรกของชีวิตนะคะ โดยการจดจำสิ่งเร้า แต่เมื่อเวลาผ่านไปสัตว์ก็จะไม่แสดงพฤติกรรมนั้นอีกนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการกล่าวชมหรือให้รางวัลเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ต่อไปข้อคอควายนะคะ habituation นั่นก็คือความเคยชิน จะเป็นการละเลยต่อการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เคยกระตุ้นหรือกระตุ้นซ้ำๆนะคะ ซึ่งไม่ได้มีความหมายต่อการดำรงชีวิตเลย จนเกิดเป็นความเคยชินนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องเหมือนกันก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ข้ององูนะคะ conditioning conditioning ก็คือพฤติกรรมที่สัตว์จะต้องตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มีเงื่อนไข เช่นเดียวกับสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมคะอ่ะข้อจอจานค่ะ trial and error นะคะ ก็คือการลองผิดลองถูก มันจะเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ที่ไม่ทราบผลของการกระทำว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้องหรือไม่ใช่ไหมคะ หากถูกต้องก็จะทำต่อ แต่ถ้าผิดก็จะไม่ทำอีกนะคะ จากช้อยแต่ละข้อนะคะที่ครูได้อธิบายไปนะคะ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าข้อนี้จะต้องตอบว่า ข้ององูนะคะ นั่นก็คือ conditioning โดยสิ่งเร้าแท้หรือสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ นั่นก็คือการทำถูกหรือว่าการทำผิดนะคะ ส่วนสิ่งเร้าไม่แท้หรือว่าสิ่งเร้าที่มีเงื่อนไขนะคะ นั่นก็คือการกล่าวชม การให้รางวัล การตักเตือน หรือการทำโทษนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาเรื่องพฤติกรรมสัตว์นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนกันมาแล้วด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ